แคร์คอร์เนอร์ ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาลสมิติเวช
คุณผู้ชมคะ วันนี้มุมสุขภาพ Care Corner ของเรานะคะหนุ่ยได้เรียนเชิญนายแพทย์โสภณรัชน์สิงหจารุค่ะ คุณหมอเป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมสมองและไขสันหลัง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรากำลังจะคุยกันว่าจะมีเหตุอะไรที่ก่อให้เกิดกระดูกสันหลังเนี่ยเคลื่อนไปทับเส้นประสาท
ที่มักพบกันมากก็คือ ในกลุ่มที่ เกิดอุบัติเหตุหรือแม้กระทั่งรถชนท้ายแรงๆและคอสะบัดสะบัดอย่างรุนแรงเนี่ยก็ทำให้กระดูกคอเคลื่อนได้
อืม อ๋อค่ะ
นะครับส่วนกระดูกหลังเนี่ยจะพบในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแต่เมื่อสูงอายุ พังผืดที่ยึดระหว่างกระดูกและและหมอนรองกระดูกทั้งหมดเนี่ยจะอ่อนตัวลงอ่อนแอลงเมื่อน้ำหนักมากขึ้นจุดเปลี่ยนถ่ายน้ำหนักจะเปลี่ยนไปทำให้กระดูกต้องรองรับน้ำหนักมากขึ้น
อ๋อ
จึงโย้ไปข้างหน้าทำให้กระดูกหลังค่อยๆเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนตัวออกจากกัน
อันนี้ใช่หลังโกงไหมคะ
ไม่ใช่หลังโกงครับแต่พอเวลากระดูกหลังเคลื่อนเนี่ยผู้ป่วยจะไม่ทราบหรอกครับว่ากระดูกหลังตนเองเคลื่อนแล้ว
ไม่ใช่ ค่ะ
ผู้ป่วยจะมาหาแพทย์เนี่ยมาพบแพทย์ด้วยปวดหลังร้าวลงขา หรือปวดคอร้าวลงแขนนะครับพอปวดหลังร้าวลงขาเนี่ยผู้ป่วยจะมาด้วยเดินไกลๆเนี่ยเดินไกลไม่ได้พอเดินไกลไปสักพักหนึ่งต้องหยุด
อ๋อ อ๋อ
หยุดอยู่กับที่หรือว่าหยุดนั่งสักพักจะดีขึ้นแล้วจะเดินต่อได้
อ๋อ
ในกรณีที่เป็นหนักมากๆขึ้นเนี่ยจะมีขาชานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เท้าอ่อนแรงนะครับรวมทั้งขาอ่อนแรงถ้ามาระดับสุดท้ายเนี่ยก็คือเท้าตกไปแล้ว
ที่คุณหมอบอกมาเนี่ยนะคะเขาจะเป็นแบบเฉียบพลัน
ครับ
หรือว่า ผ่านไประยะเวลาหนึ่งแล้วถึงจะเป็นคะ
ถ้าเป็นชนิดกระดูกหลังเคลื่อน
ค่ะ
จากอุบัติเหตุจะมีภาวะเฉียบพลันได้ครับแต่ถ้าเป็นจากอายุอายุมากแล้วพังผืดเริ่มอ่อนอ่อนแรงลงกล้ามเนื้อเริ่มไม่แข็งแรงเนี่ยหรือน้ำหนักมากขึ้นจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม
แล้วอาการจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆหรือบางท่านเนี่ยนอนไปแล้วต้องลุกขึ้นมาเพราะปวดหลังมาเดินสักพักจะดีขึ้น
อ๋อ อืม อ๋อค่ะ
นะครับนั่นแสดงว่าช่องไขสันหลังตีบแคบกดทับเส้นประสาทอย่างรุนแรงมากขึ้น
อืม
ถ้าไม่รีบทำการรักษาเนี่ย
ค่ะ
อาการเหล่านี้จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีความพิการเกิดขึ้น
อ๋อ
นะครับ
แสดงว่าก็มีเหมือนกันที่เกิดอุบัติเหตุแล้วไม่ได้เกิดผลทันทีอาจจะผ่านไปเป็นสิบปีมาเกิดก็ได้
ครับ ครับแต่ถ้าในกรณีที่หมอนรองกระดูกแตกเฉียบพลัน
ค่ะ
แตกเฉียบพลันคือเช่นก้มยกของหนัก
อ๋อ
หรือว่าเล่นกีฬาที่ต้องก้มเงย
ค่ะ
อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
หมอนรองกระดูกมีบางส่วนที่ไม่แข็งแรงเนี่ย
ก็จะ
ทะลักออกมาแล้วมากดทับเส้นประสาท
อ๋อ ค่ะ
บางบางท่านเนี่ยพอก้มยกยกของปั๊บ
หมดแรง
ร่วงเลยพอไอจามแรงๆปวดร้าวลงขาอันนี้
เออเดินไม่ไหวเลย
เดินไม่ไหวเลยครับหมอนรองกระดูกเนี่ย
ที่เขาบอกกดทับเส้นประสาทไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ตัวของเขาดั้งเดิมเนี่ยเป็นส่วนประกอบของน้ำครับน้ำมีส่วนประกอบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พอเริ่มอายุมากขึ้นน้ำจะถูกแทนที่ด้วยโปรตีนเหมือนเยลลี่ที่อยู่ในตู้เย็นพอพอถูกรีดน้ำออกมันจะแข็ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็ไหลออกมา ค่ะ
แล้วมันพร้อมที่จะฉีกขาดแตกได้ง่ายพอเราอายุเยอะขึ้นการยืดหยุ่นอย่างเด็กเนี่ยครับพอเวลาหกล้มเนี่ยเขาจะไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
แต่ผู้ใหญ่พอหกล้มมีการเปลี่ยนแปลงหมอนรองกระดูกเหล่านี้ถูกรับน้ำหนัก อย่างเปลี่ยนแปลงทันทีทันใดมีการ
ค่ะ
ฉีกขาดเกิดขึ้นจะทำให้หมอนรองกระดูกบางชิ้นพุ่งทะลักออกมากดทับเส้นประสาทครับคนไข้จะปวด
ค่ะ อ๋อ มากดโดน ก็เกิดอาการอีก
ปวดคอร้าวลงแขน ปวดขาปวดหลังร้าวลงขา
อ๋อ
อย่างทันทีทันใดครับ
คนเป็นเยอะไหมคะ
เดี๋ยวนี้พบมากขึ้นครับและอายุน้อยลงด้วยครับเดี๋ยวนี้เราทำงานใช้คอมพิวเตอร์หรือ
ค่ะ
พอเรากลับบ้านไปเวลาเราดูทีวีเราจะนอนหนุนหมอนสูงกึ่งนั่งกึ่งนอนนอนดูทีวีแล้วกดรีโมทคอก้มอยู่มากๆอย่างนี้หมอนรองกระดูก
อ๋อแล้วก็กดรีโมท อ๋อ
พร้อมที่จะพุ่งมาด้านหลังอยู่แล้วครับ
โดยที่ระหว่างนั้นชีวิตประจำวันไม่กระทบเลยเหรอคะ
กระทบครับแต่คนไข้เขาจะคิดว่าอาอาการปวด
ปวดเมื่อยทั่วไป
ก็ไปนวดนะครับ
อ๋อ
ทุกคนเข้าใจก็คือการนวดประคบหรือว่าบางท่านก็นิยม
เอาไปจับเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จับเส้นฝังเข็มอะไรเงี้ยนะครับคือเป็นการแก้ปลายเหตุทั้งหมด
อ๋ออืม
ถ้าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ
ค่ะ
หรือกล้ามเนื้อที่เกร็งตัวเนี่ย เรารักษาด้วยยาคลายกล้ามเนื้อ
อ๋อทานยาอืม
ครับ การผ่าตัดเป็นกรณีสุดท้ายครับ
ทีนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการผ่าแบบแผลเล็กเจ็บน้อยนะคะ
ครับ ครับฟื้นตัวเร็วครับนอนโรงพยาบาลบางทีแค่สี่วันสามคืนก็กลับบ้านได้
จากเดิมนอนกันเป็นเดือนๆเนี่ยนะคะโอ้โห
ครับเพราะแผลเนี่ยจะประมาณเซนกว่าๆเกือบสองเซน
เดี๋ยวนี้นวัตกรรมทางการแพทย์นี่ไปไกล
ครับ
มากๆ
เดี๋ยวนี้การผ่าตัดใช้กล้องเนี่ยจะทำให้เห็นภาพชัดเพราะว่ากำลังขยายเนี่ยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเท่าจากเส้นประสาทเท่าปลายปากกาเนี่ยพอเวลาเรามองเห็นเนี่ยจะใหญ่กว่าหัวแม่โป้ง
โอ้โห อย่างนี้ไม่มีพลาดเลย
นะครับ ครับแล้วก็จะทำให้เสียเลือดน้อยครับ
ค่ะ คุณหมอคะมีวิธีป้องกันไหมคะ
การออกกำลังออกกำลังกายได้ทุกท่าแต่ท่าที่ในคนสูงอายุไม่ค่อยแนะนำให้ทำก็คือท่าหมุนคอ ก้มคอเงยคออย่างรวดเร็วหรือท่าก้มเอามือแตะปลายเท้าคือบางท่านถ้าก้มไม่ได้เอามือแตะปลายเท้าอย่าพยายามก้ม
อันนี้คือห้ามนะคะห้าม
ครับเพราะว่ากล้ามเนื้อคอเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กก็จริงนะครับแต่มีความแข็งแรงมากเนื่องจากกล้ามเนื้อมัดแค่สองนิ้วเนี่ยสามารถดันสมองดันกะโหลกนะครับทั้งหมดต้านแรงดึงดูดของโลกไว้ได้ออกกำลังเนี่ยเราได้กล้ามเนื้อก็จริงแต่การหมุนคอไม่ได้กล้ามเนื้อ
อ๋อค่ะ
กลับได้ความเสื่อม
ขอท่าบริหารคอที่ถูกต้อง
คอไม่ต้องบริหารครับ หันตามเสียงทานข้าวคือการบริหารคออยู่แล้ว
ไม่ต้องจำเป็นจะต้องหมุนไปเหมือนเวลาถอยรถไม่ต้องมองหันหลัง
กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงอยู่แล้วไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับ ครับ
มองกระจกเอา
ครับ
คุณผู้ชมคะจากจุดเล็กๆเนี่ยนะคะจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาอีกพอสมควรทีเดียวแล้วที่สำคัญป้องกันนะคะแต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วไม่ต้องกังวลค่ะเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะมาดูแลคุณผู้ชมในทุกๆวันพฤหัสในมุมสุขภาพนะคะวันนี้หนุ่ยต้องขอบคุณค่ะนายแพทย์โสภณรัชน์สิงหจารุนะคะคุณหมอเป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการผ่าตัดสมองและไขสันหลังนะคะวันนี้คุณหมอให้ทั้งข้อคิดให้ทั้งคำเตือนคำแนะนำรวมถึงให้ทางออกในการรักษากับเราด้วยขอบคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับ
ช่วงหน้าเราก็นำสุขภาพที่แข็งแรงนี้ไปแบ่งปันให้กับน้องๆตามโรงเรียนนะคะที่อยู่ในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกันบ้างนะคะเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ค่ะสักครู่เดียวในช่วง Food Care ค่ะ
ด้วยรักและห่วงใย